ขอขอบพระคุณคุณดอนแล้วก็คุณคานคณะกรรมการชุมชนตลาดเก่า ซึ่งเป็นถนนคนเดินอย่างที่เรารู้จักกันมานะคะ แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วย อีกท่านหนึ่งที่อยากจะพูดถึงนะคะ เจ้าของพื้นที่ก็คือเทศบาลเมืองนครภูเก็ตอ่าท่านนายกโอนะคะ ที่อนุญาตให้เราได้ใช้พื้นที่ตรงนี้แล้วก็พร้อมกับเสียงเพลงนะคะ ต่อไปก็เป็นอบจจังหวัดภูเก็ตค่ะเรวัตยัดได้วันนี้ไม่ทราบส่งใครมาเป็นตัวแทนคะไม่มีอ่านายกเรวัตก็พูดกันแค่ห้านาทีเองว่ากบจัดงานเพื่อวัตถุประสงค์อะไร ก็แค่เพื่อให้พี่น้องเราได้เจอกัน แล้วก็ได้มีความสุขในการเต้นรำออกกำลังกายนะคะ โชว์ไปทั่วโลกเลยเนี่ยตอนเนี้ยปรบมือให้กับชาวต่างชาติหน่อยเลย They are clapping for you guys for welcome the tourists here, and uh, in soon as soon possible we will have a big show. If you would like to join us, just come in here, okay? But if you don't want and you enjoy and happy, we are happy too. Okay. ต่อไปนะคะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนขนมจีนนี่ที่จะเลี้ยงต้อนรับคณะที่มาจากต่างจังหวัดประมาณหนึ่งร้อยคนพรุ่งนี้ เทศบาลตำบลวิชิตเย่ทีมหนูทีมหนูชมรมหนูนี่ชมรมหนูนี่จะมาจากวิชิตนะต้องเชียร์หน่อยอ่ะแล้วก็ต่อไปนะคะอบตเชิงทะเลน้ำหนึ่งร้อยขวดขนมหนึ่งร้อยชิ้นเย้แล้วก็แม่แต๋วน้ำสิบแพ็คเย้แล้วก็ป้าออนร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสี่พยานะคะ จะสนับสนุนขนมสองร้อยชิ้น แต่วันนี้ทำไม่ทัน จะต้องเป็นยกไปเป็นพรุ่งนี้ที่สะพานหินเย้และใครคุณกายนะคะ คุณกาย ซี อี โอ Southern Media นะคะเอ่ออนุเคราะห์ป้ายไวนิลเห็นแล้วอิจฉากบไหมอย่าอิจฉาหนู <laughs> วานมามาหนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะคะ ทาง Southern Media มีเจ้าหน้าที่มาพร้อมกับ คิว อาร์ Code ก็อยากให้พวกพี่ๆช่วยช่วยสแกนแล้วก็เป็นเพื่อนกันในเพจของคุณไก่นะคะ คุณไก่นี่สนับสนุนในเรื่องของพุทธศาสพุทธศาสนาทุกอย่างที่เกี่ยวกับสามเณรบวชพระ แล้วก็บำทำนบบำรุงพวกโบสถ์เกี่ยวกับวัดหมดเลยนะคะ ท่านจัดมาหมดเลยนะคะ แล้วก็อ่ามีพี่กุ้งพี่กุ้งพี่กุ้งชินประชา มอบหน้าที่ให้คุณหนูนะคะ มาเป็นเจ้าหน้าที่ยิงโดรนเย้รูปสวยๆมาตะกี้ตบมือให้พี่หนูหน่อยนะคะ เป็นนักข่าวด้วยนะคะ แล้วก็พี่เปียกนะคะ สนับสนุนขนมมาด้วยห้าร้อยบาทนะคะ อ่าพี่แจ๋วก็น้ำนะคะหนึ่งหนึ่งพันบาทเป็นเป็นเป็นน้ำหนูจะเป็นบริหารจัดการเป็นน้ำหมดเลยวันนี้สั่งมาทั้งหมดนะสาสามสิบแพ็คแล้วก็จะที่เหลือก็จะสั่งไปที่สะพานหินพรุ่งนี้อีกนะคะขอปรบมือต้อนรับกับทีมที่มาจากต่างจังหวัดด้วยค่ะ อ้าวทีมมารันเย้ ทีมท้ายเมืองครูเสกนะคะแล้วก็ทีมไลน์แดนซ์ของกระบี่อยู่ไหน อ่าทีมครูนิวเชียงราย ทีมครูเยาลำพูนลำปาง ทีมแม่ครูคิตตี้แม่ครูหน่อยมาจากกทม แล้วก็ทีมจันทบุรีพี่นมหมอนมคนสวยนี่เป็นคุณหมอที่เก่งที่สุดในโลกเลยวิทยากรก็เก่งนะคะเรามีเพื่อนที่เป็น connection เกี่ยวกับ line dance เยอะแยะทั่วประเทศเลยไปไหนไม่อดตายรับรองไปไหนชื่ออ้างชื่อกบเลยเป็นเพื่อนกับครูกบนะเขาจะไม่รู้จักทันที เขาจะวิ่งหนีหมดเลยเออมันแรงนะเออ แล้วก็ชมรมที่ ยังไม่ได้เอ่ยชื่อที่มาเป็นแขกเราวันนี้มีอีกไหมคะครูแหม่มยังมาไม่ถึงชมรมอะไรคะชมรมจากคุณครูสง่ากับอาจารย์เทียมจิตสองคนมาพร้อมกับพี่ครูสองคนอีกคนสวยนะคะเป็นครูสอนเกี่ยวกับลีลาศไลน์แดนซ์ของนครศรีธรรมราชนะคะ วันนี้สุดยอดของงานคือกบไม่ได้ต้องการให้มันงานใหญ่หรอกแต่ว่าคนเขามากันพี่ๆเขาอยากมาช่วยกันนะคะเราก็เลยดีใจนะคะชมรมที่กบมาเอาถึงในต่อไปนะคะไล่มาจากโน่นเลยไม้ขาว